สวัสดีครับ ผมนาย Nathawat Chawapee นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเลือกวิดีโอจากที่เราต้องการจะนี่ครับ ต้องการจะตัดต่อนะครับ แล้วเราไปก็ลากวิดีโอนั้นมาใส่ช่องแท็กเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรา import นะครับ import ไฟล์เสียงนะครับ desktop sound ที่เราต้องการจะแบบว่าต้องการจะใช้นะครับ แล้วก็ลากเหมือนกันครับ ใส่แท็กหนึ่งครับ วิธีการตัดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราดูเช็ควิดีโอของเรากันครับ ว่าเราจะเอาช่วงไหนออกนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาช่วงนี้ออกนะครับ ผมหยุดแล้วผมกด S นะครับ S H แล้วต่อไปก็แบบนี้เป็นการแยกก่อนครับ แยกให้มันออกห่างจากตัววิดีโอแรกเราครับ ต่อไปเราคลิกที่มันเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ แล้วเรากด delete ครับ ให้เราเหยียบมาให้ชิดซ้ายเลยนะครับ ไปก็เช็คครับสมมติว่าผมไม่พอใจที่มีเสียงอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วเรากดคลิกที่นี่ตัวนี้เลยครับ สปิน แล้วเราก็กด delete เสียงไปเลยครับ เท่านี้ก็ไม่มีเสียงแล้วครับ ก็จะมีแต่เสียงข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าข้างล่างเนี่ยมันเสียงเบาไปนะครับ ให้เรามาที่ audio ครับ และให้เราเลื่อนสีเขียวๆนี้ขึ้น ยิ่งขึ้นเยอะมันยิ่งเสียงดังนะครับ เช่นดูนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่ตัวภาพเคลื่อนไหวนะครับ ให้เราเลือกที่คลิปครับ กรณีนี้ผมจะให้มันวาร์ปได้นะครับฟุบอย่างนี้นะครับ Ctrl I Top วิดีโอผมได้นะครับวิดีโอที่ตัดไปนะครับ ให้เรากดนี้กดที่เอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ แล้วลากตรงสีเหลืองๆนี่ครับปึ๊บ แล้วกด ถ้าเกิดมันเสียงดังไป Audio แล้วเราก็กด เลื่อนลงมาข้างล่าง ต่อไปนะครับ สมมติว่าผมจะ ใส่ตัวอักษรไปนะครับ ระหว่างการเล่นอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ตัวขอบไฟฟ้านี้ครับ แล้วกด Add แล้วให้เราอะไรก็ได้ครับ ดีครับ กลางหน้าจอนะครับ ก็จะปรับ ใหญ่เล็ก แต่ตอนนี้ผมไม่ทำ ครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ